สวัสดีครับ ผมอดิศรอิเล็คทรอนิกส์นะครับ ช่องแห่งการเรียนรู้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาไล่แผงวงจรของ แอร์ซัมซุงนะครับ เป็นตัว fixed speed นะครับ ไม่ใช่รุ่นอินเวอร์เตอร์ครับ เป็นรุ่นธรรมดานี่แหละครับ เป็นรุ่น fixed speed ถอดจากบ้านลูกค้าครับ อาการของตัวนี้ครับ เป็นเปิดไม่ติดนะครับแอร์เป็นแอร์ซัมซุงนะครับ อาการไม่สามารถเปิดเครื่องได้ครับ เดี๋ยวเรามาไล่วงจรด้วยกันนะครับ ไล่ตัวเสียร่วมกันนะครับ ในตัวแผงเนี่ย เราก็จ่ายไฟเลี้ยงเข้าไปนะครับ จ่ายไฟเลี้ยงก็เสียบปลั๊กเลยนะครับเนี่ยมันมี neutral กับไฟนี่นะครับ เราวัดตัวกรองตัวผ่านฟิลเตอร์ ผ่านตัว rectifier แล้วก็ไปที่ switching แล้ววัดไฟ 5 โวลต์กับ 12 โวลต์ได้แค่นั้นนะครับ เอาแค่พื้นฐานแค่นั้นพอครับ เดี๋ยวมากไปจะปวดหัวครับ เนี่ยครับ เราวัดไฟ 220 เลยนะครับ ขาเข้านะ ขาเข้า เดี๋ยวเราวัดเลยนะครับ เนี่ย ซ้ายขวาก็เป็นไฟกับ neutral นี่แหละ เนี่ยไล่มานะครับ เนี่ยครับไฟ 220 แล้วก็ผ่านที่ฟิวส์นะครับ ตัวนี้จะเป็นฟิวส์นะครับ อีกข้างจะเป็นฟิวส์ครับ ฟิวส์ไม่ขาดครับ ไฟ 220 จ่ายอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ไล่มาเรื่อยๆไอตัวนี้เป็นตัวฟิลเตอร์นะครับ ตัวกรองความถี่นะครับ ขาเข้าก็ไฟเลี้ยงเข้านะครับ 220 ขาออกก็ไฟ 220 ผ่านได้นะครับ เราจะไล่มาถึงตัว IC Rectify นะครับ เนี่ยครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยไฟ 220 ก็จ่ายมาเรื่อยๆนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเราไปแตะขาเข้าของ IC Rectify เลยนะครับ จนมาผ่านตัวฟิลเตอร์อีกตัวนึงนะครับ ตัว F แล้วก็ฟิล มันเป็นขดลวดกรองความถี่นะครับ ตัวนี้ก็สามารถขาดได้นะครับ มันเป็นตัว F702 นะ เดี๋ยวเราจะวัดขาเข้า 220 นะครับ เดี๋ยวขา ออกสามารถผ่านได้ไหมครับ มันก็เคยขาดนะครับ ผ่านได้ครับ หมายความว่า F702 ไม่ขาดนะครับ ตอนนี้ไฟ 220 มาอยู่ที่ Rectify แล้วนะครับ Rectify ก็สามารถสั่ง ไฟเลี้ยงเป็นไฟ DC ได้นะครับ เพราะว่าไฟเลี้ยงมันสามารถไฟกระแสสลับเป็นกระแสตรงเนี่ยครับ เราปรับ range ไปที่ 1,000 นะครับ DC โวลต์นะครับ เลือกขั้วให้ถูกนะครับ ไฟมันต้องจ่ายประมาณ 280 ถึง 300 โวลต์ DC นะครับ ขั้วบวกขั้วลบแตะให้ถูกแล้วนี่ครับไฟ 300 จ่ายอยู่นะครับ ครับ มันจะแปลงไฟ DC เป็นไฟ 300 โวลต์เลยนะครับ เราก็ไล่ไปเรื่อยๆครับ ไล่ไปตามหม้อแปลง switching ว่ามันมีตรงไหนขาดเนี่ยครับ มันก็จะผ่านตัว R ตัว C ของมัน เนี่ยครับ ตอนนี้ เราไล่มาถึงตัวหม้อแปลง switching แล้วนะครับ แล้วเราจะวัดขาออกครับ มันมีขาเข้าและขาออก ขาออกก็จะผ่านที่ IC switching นะครับ ขาออกก็จะเข้า IC switching เนี่ยครับก็เข้าอยู่ครับ300 โวลต์ DC ถ้าแผง control มันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มันก็สามารถจ่ายไฟ 5 โวลต์กับ 12 โวลต์ได้นะครับ ผ่านขดลวดอีกฝั่งหนึ่งของหม้อแปลง switching นะครับ ขด secondary เนี่ยครับ secondary เนี่ย เดี๋ยวเราจะวัดไฟ 5 โวลต์กับ 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราจะหา มันจะมี ตัว C นะครับ เราดูตัว C นะครับ มันจะมีขั้วบวกขั้วลบอยู่ครับ นี่ครับเราก็หาตำแหน่งขั้วลบของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว C นะครับ มันจะมีขั้วลบอยู่นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็วัดที่ 5 โวลต์มันเขียนบอกอยู่ครับ ไม่จ่ายครับ อยู่ใกล้ๆกันครับกับ 12 โวลต์นะครับ ไม่จ่าย หมายความว่า วงจร switching นี้ไม่สามารถสร้างไฟ 5 โวลต์กับ 12 โวลต์ได้นะครับ ไอตัวที่ไม่สามารถสร้าง 5 โวลต์กับ 12 โวลต์ได้ครับ ไม่สามารถทำให้หม้อแปลง switching ทำงานได้ก็มีไม่กี่ตัวนะครับ น่าจะมีตัว opto กับตัว IC switching เนี่ยครับ 2 ตัว มี 2 ตัวนะครับ ที่เราต้องเล็งไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าตัวมีปัญหามีแค่นี้ครับ ปัญหาหลักนะครับที่ผ่านๆมานะครับ ก็มีตัว IC switching แล้วก็ตัว opto ครับ opto ไม่มีอะไรครับ เป็นไดโอดอีกฝั่งหนึ่งและอีกฝั่งหนึ่งเป็น Zener diode ขึ้นนะครับ รับแรงดันไฟจากฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งครับ เพื่อให้สร้างการทำงานต่อเนื่องสร้างความถี่ครับทำให้หม้อแปลง switching ทำงานได้เนี่ยไอตัวนี้ เป็น IC switching ครับ อีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยไอตัวนี้เป็นตัว opto นะครับ IC opto นี่ สองตัวครับ ผม ถ้าให้ผมตี 80% ผมว่าถ้าเปลี่ยน 2 ตัวเนี้ย จบงานได้ครับ เพราะว่า หม้อแปลง switching ไม่สามารถทำงานได้ แล้วก็ไม่สามารถทำให้ไฟเลี้ยง 5 โวลต์กับ 12 โวลต์เกิดได้ครับ IC switching ที่ผ่านๆมาก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยว IC switching ตัวนี้เป็นเบอร์ตัว TNY นะครับ 278 PN นะครับ เดี๋ยวก่อนไปบ้านลูกค้าเดี๋ยวผมก็จะแวะซื้อนะครับ ผมไม่มีของ IC switching ผมไม่มีของเนี่ยครับ ก่อนเข้าบ้านลูกค้าผมก็แวะซื้อครับร้านอะไรเนี่ยครับ IC switching ตัวนี้ประมาณ 25 บาทครับ 25 บาท ตัว opto 15 บาทครับ นี่ครับแล้ว แต่ผมไม่รู้ว่า opto จะพังไปด้วยไหมนะครับ แต่ผมก็ซื้อมานะครับ เพราะว่าตัวไม่กี่บาทก็ซื้อมา แล้วก็ซื้อเป็น spare part ด้วยครับ เป็นอะไหล่ของผมด้วย นะครับ เดี๋ยวเราจะถอด IC นะครับ IC switching ครับ มาเทียบกับตัว D นะครับ วัดโอห์มครับถ้าวัดโอห์มสามารถตีตัวเสียได้ก็ประมาณ 70-80% นะครับเดี๋ยวเราก็จะถอดมานะครับ วัดโอห์มครับ แต่ IC switching วัดโอห์มได้ไม่เยอะวัดได้แค่ขา drain กับขาซอสนะครับ ขา gate <laughs> วัดไม่ได้ขา gate มันความต้านทานมันอยู่ฝั่ง feedback นะครับฝ่าย feedback ก็คือผ่าน opto ผ่าน zener นะครับ feedback สร้างความถี่ให้ตัวหม้อแปลง switching เนี่ยครับเอาง่ายๆเราวัดขา drain กับขาซอสนะครับ เทียบกับตัวดีกับตัวเสียก็เราน่าจะตีออกครับ บางครั้งผมก็ไม่วัดผมเอาใส่ไปเลย เนี่ยครับเดี๋ยวเราวัดตัวดีกับตัวเสียครับตัวที่เราซื้อมาใหม่ครับตัวที่เราซื้อมาใหม่กับตัวที่เราถอดนะครับ เราดูขาให้ถูกนะครับมันจะมีอีกฝั่งหนึ่งจะมี ถ้าเป็น IC ตัวนี้จะมี7ขาครับ7ขาอีกฝั่งหนึ่งเป็นขา drain กับขาซอสอีกฝั่งหนึ่งเป็นขา gate ไอตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเราจะวัดขา drain กับขาซอสนะครับฝั่งขาเข้าของตัวไฟ300ครับเนี่ย มันจะขึ้น ข้างหนึ่งและอีกข้างหนึ่งความต้านทานต้องไม่เท่ากันนะครับ มันจะขึ้นเนี่ยครับอีกข้างหนึ่ง น่าจะอยู่ที่ประมาณ 14K อย่างเงี้ย อีกข้างหนึ่ง20กว่า K อย่างเงี้ยเราจะวัดตัวเสียครับ จากตัวนี้ตัวเสียไม่ขึ้นเลยครับ น่าจะมีปัญหาครับ เราก็สามารถตีได้ว่า ตัว IC Opto มี IC Switching มีปัญหานะครับเนี่ยครับตัวที่เราถอดออกจากแผงนะครับไม่ขึ้นนะครับ สลับข้างก็ไม่ขึ้นนะครับเนี่ย ที่เราถอดมาจากแผง control เนี่ยไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวเราวัดดูอีกรอบนึงครับสลับขาก็ไม่ขึ้น น่าจะมีปัญหานะครับ IC Switching นี้ตัวนี้มีปัญหา เดี๋ยวเนี่ยครับ ตัวที่เราซื้อมาใหม่ครับมันขึ้นนะครับเดี๋ยวเราวัดนะครับเนี่ยขึ้นนะ ได้ที่ประมาณ 12K 13K เนี่ย และอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราจะสลับข้างนะครับ ตัว IC เบอร์นี้ครับ สลับข้างก็อยู่ที่ประมาณ 20K ครับ 18K 20K ความต้านทานมันขึ้นนะครับ เอาง่ายๆที่เราสรุปได้ก็คือ IC มีปัญหาตัวหนึ่งครับ IC switching เดี๋ยวเรามาวัด ตัว Opto ครับ Opto ครับ อีกข้างหนึ่งเป็นไดโอดนะครับอีกข้างหนึ่งเป็น Zener diode เราวัดได้ ถ้าอีกข้างหนึ่งฝั่ง secondary ฝั่งรับแรงดันไฟ 5 โวลต์กับ 12 โวลต์อ่ะมันวัดได้ครับขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่งเดี๋ยวพูด วัดได้เลยครับ เนี่ยครับขึ้นข้างหนึ่งแล้วก็สลับข้าง ไม่ขึ้นนะครับ แล้ววัดตัวเสียนะครับ ไม่ใช่ตัวเสียครับแต่วัดธาตุกันครับ นะครับขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่ง ถ้าให้สรุปคือ opto ไม่ได้เสียนะครับเสียตัวเดียวคือ IC switching เนี่ยอีกข้างหนึ่งมันวัดไม่ขึ้นครับเป็น Zener diode ครับเนี่ยครับอีกข้างหนึ่งเป็น Zener diode มันวัดไม่ขึ้นครับ ถ้าเราสรุปก็คือ
หมายว่าอาคารซ่อมนี้ถ้ามันเสร็จ
แผงของ ซัมซุงตัวนี้
ต้นทุนเท่าไหร่ต้นทุน30 บาทเนาะ เราลงไปเลยเนาะ
เสียตัวเดียวคือ IC switching นะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยน
ใช่ไหมใช่
IC switching ครับ
เราเอาราคาเลย
แล้วเราก็ทำการเปิดว่ามันสามารถเปิดเครื่องติดได้ไหม
เราเป็นคนของสังคมอยู่แล้ว
นะครับเดี๋ยวขอเอา IC เข้าไปใหม่นะครับ
ขามันถ่างขาสองอ่ะ
เอาตัวใหม่เข้าไปครับตัวเสียเดี๋ยว
เออ
อย่างว่า โยนทิ้งในแถวนั้นเอานะ
เข้าแล้วเนาะ
ใช่
โอเค
ขอเวลาแป๊บนึงนะครับตัดรีเข้าไป
ครับ พอหัวแรกแล้วนะครับ
เดี๋ยวขอเวลาเปลี่ยนแป๊บนึงนะครับ
แล้วจะตะกัวนะครับ
ตัดรีแป๊บนึง
ตะกั่วอยู่หน้าพี่
สรุปกัน
ตายแล้วก็อยู่
หน้าพี่อยู่หน้าโจ๊กเกอร์
ให้ตรงนี้ก็คือเราเปลี่ยนตัว
อ่ะพี่คันถ่ายหน่อยตัวนี้
IC switching นะครับ
เราเห็นว่าเราได้บัตรทีได้อะไรเรียบร้อย
ตัว opto ไม่ได้เสียนะ
โอเค ถ่ายแล้วนะ
หายเลย
เพราะว่าบอร์ดเดี๋ยวนี้นะครับมัน เราสวิตช์ได้แค่ภาค supply ครับ เนี่ยครับ สามารถเปิดติดได้แล้วนะครับ เสียบปลั๊ก test แล้วเปิดติดได้ครับเปิดปิดได้เนี่ยครับ เปิดปิดได้ทำมันปกติแล้วครับ ไม่มีอะไร แผงตัวนี้ก็คือสรุปก็เลยคือ IC Switching มีปัญหานะครับ เปลี่ยนไปตัวหนึ่ง IC ตัวนี้ตัว25 บาทนะครับ แล้วก็วัดไฟให้ FC และเพื่อนช่างดูก็ได้ครับ เนี่ยครับ ให้ไปเรื่อยๆครับ ไม่มีอะไร ไฟ300จ่ายปกติครับเดี๋ยวเราจะมาวัดไฟ5โวลต์กับ12โวลต์แค่นั้นนะครับ อันนี้เป็นไฟ300นะครับจ่ายปกติผ่านตัวหม้อแปลง switching ขาเข้า IC switching อย่างเงี้ยครับ ตัวนี้เป็นตัว C 300ใช้2ตัวนะครับช่วยกันทำงานเนี่ยครับมันวัดไฟได้ไม่ค่อยเต็มนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดไฟ5โวลต์กับ12โวลต์เลยแล้วกันนะครับ ปรับเลี้ยงไปที่50นะครับแล้วก็วัดค่าหาทุกขั้วลบครับตรงหาขั้ว C ให้ได้ครับมันจะมี C ตัว C 50โวลต์อยู่ครับ เนี่ยครับหาขั้วลบครับแล้วก็ มันจะมีตำแหน่งบอก5โวลต์กับ12โวลต์นะครับ5โวลต์ขึ้นนะครับ12โวลต์ก็ขึ้นนะครับ ก็ถือว่าอยู่ปกติครับไม่มีอะไร ขอส่งงานให้ลูกค้าเลยนะครั
แค่ 10วิ ฝากกดไลค์กดแชร์ประมาณ10วิกดแค่นั้นเอง
บ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวให้สรุปร่วมกันนะครับ อาการของแผง control นะครับ
เดี๋ยวกดแชร์ไว้งั้นแหละ
ของรุ่นนี้นะครับของ Air Samsung อาการเปิดไม่ติดนะครับ IC Switching เสียนะครับ
ในตัวเสียอยู่นะเอามาให้ นู่นซ้ายมือ
IC Switching เบอร์
ตกลง
TNY 278 TN นะครับ เปลี่ยนตัวเดียวจบได้นะครับตัวนี้
ตัวเสียนะครับเนี่ย
25 บาทครับ
TNY
ก็สามารถลดค่าใช้จ่ายให้ลูกค้าได้ครับ
27 ตามไม่ค่อยดีด้วย
ถ้ามีอาการเปิดไม่ติดให้เช็คตัวนี้เป็นตัวหลักเลยนะครับ IC Switching นะครับ
276 PN เนี่ยครับตัวนี้เสียตัวเดียวตัวนี้30
ถ้าเต็มที่ก็ไป
บาท
ถ้าผลกระทบมันเยอะกว่าเดิมก็น่าจะไหลไปที่ opto ครับ
โอเค บาย
ด้วยประมาณนั้นนะ
ใช่ไหมล่ะ
ด้วยหลักการ switching ก็ การเช็คดีเสียก็ด้วยประมาณนี้นะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อก็ใช้หลักการเดียวกันนี่
กล้องอีกกี่ตัวเนี่ย ที่เราต้องไปดู
3 ตัว
เลย เพราะถ้าผ่านจากตรงนั้นไป
สามตัว
<laughs> ก็ตามยากอะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดี